สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าสบายดีพี่น้องสบายดียามสายๆจ้าหลังจากที่มาจากหาเห็ดปวกแล้วกะบ่มีหยังเห็ดบ่มีหยังสิดิ่งเงียวดายพี่น้องก็สิพากันมาของจ้ามายามเพียกยามมองยามเบ็ดแล้วก็ยามล้อมพี่น้องมายามเบ็ดเมื่อวานนี่ใส่เบ็ดไว้มาแต่หาเห็ดเพราะว่าทาให้น้องถ่ายพักมาทาเห็ดเพราะวิไผเบิ่งเล็กน้อยก็เลยบ่ได้มาลงมายามตอนเช้าเลยมายามตอนสายๆจ้าเราไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้ปลาตัวใหญ่บ่มื้อนี้พี่น้องหมานเห็ดแล้วก็สิหมานปลาต่อบ่จ้าไปลุ้นน้ำกันพี่น้องจ้ามายามเม็ดยามมองอีกแล้วจ้าหลังได้ถึกบ่ละยามหลังที่สองใส่ดึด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 ถึกบ่นะพี่น้องมาลุ้นน้ำกันจ้าน้องหมุดน้ำอีกแล้วเบ็ดมันดึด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 คือแบบว่าคือที่ถือปลาตัวใหญ่นะพี่น้องแต่มาลุ้นน้ำกันว่าบางทีกับมันกันรุดเพื่อเอาขึ้นมาได้เพราะมันข้างใต้อะมันหกพี่น้องมันมีต้นไม้หากไม้อย่างว่าเมื่อกี้จับเปิงเบ็ดแล้วปลามันดึงดึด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 พี่น้องมาลุ้นน้ำกันจ้าทุกคนจองเบ็ดจองไม้ไว้ถ่าน้องเหือมันสิไหลน้องก็เป็นคนมุดน้ำจ้าเอาปลาพี่น้องอยู่อยู่ละ
โอ้ยหลุดเลย
อยู่อยู่
คือ
หลุด
หลุดแล้วไปตีดิ่งเลยว่าดึงบ่
หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำเสือกเอ็นจนว่าพุยพุ่นน่ะมันหมุนแสดงว่าตัวใหญ่แฮงปลาเคิงน้องเอ้ย
สบายดีจ้าพี่น้อง
<laughs> พี่น้องยามมาได้สองสี่หกเจ็ดหลังแล้วยังบ่ถือปลาจักโตอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ประมาณหลังที่แปดก็คือวัน
เออเมื่อวานนี่ผัดถือตั้งแต่หลังใกล้ๆแรกๆมันจะถือที่ท้ายบ่สิหมานช่วงที่ท้ายบ่รู้ว่าสิไปหมานอยู่รอบบ่พี่น้องยามเบ็ดก่อนจึงยามรอบลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้สิหมานคือซุมื้อบ่น้อเป็นผู้ใดเป็นคนเป่าแคนกะซาพี่น้องเขาใส่เบ็ดเขาต้องใส่ยามน้ำขึ้นแต่น้ำน้ำลงมันบ่มีปลาได้ปลามันสิมายามน้ำขึ้นแห่งน้ำขึ้นเท่าไรไม่แห่งถือปลาเครื่องมันมาหามาหากินขี้กระเดือนมาหากินใส่เดือนพี่น้องแล้วน้ำขึ้นใส่เดือนก็จะออกลายตามริมแม่น้ำโขงใส่เดือนมันสิหลายพี่น้องเป็นผู้ใดน้องฮอดบ่อนยามรอบแล้วฮอดบ่อนใส่รอบแล้วหลังแรกแหกหมานบ่จักพี่น้องมาลุ้นน้ำกัดจ้าเนี่ยชีวิตวิถีชีวิตบ้านๆมันเฮากัดเสมอเฮาก็มายามมองยามเพียกยามหยังแหละพี่น้องพอได้ปลาไปแกงไปต้มเฮ็ดกับข้าวทรงหนักไปตาถือปลาเคิงใหญ่เถอะ
มอง
ปลาเคิงหินบ่หรือปลาเคิงใหญ่ ปลาถือปลาเคิงใหญ่พี่น้อง เมื่อวานเนี่ยถือสุหลังแต่ปลาหลายเมื่อวานน่ะหลายสายพันธุ์ถือสุหลังแต่มื้อนี้สิเป็นจังได หลังแรก ปลาน้อยก็บ่ได้บ่ ถืออยู่
แรกก็ประมาณ
โอ้ยหลังแรกก็บ่มาซับพี่น้อง พี่น้องรอบหลังที่สองมาลุ้นน้ำกัดจ้า ว่าสิมานบ่เบ็ดกายามา เป็นสิบหลังแล้วยังบ่ถือจักโตอยู่ฮะมาสวยโพดบ่มันหลุดโพดบ่
หนักเลย
รอบกับหลังที่สองจ้า คือมืดแต่ว่าแสงแสงแสง มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง เฮงรวยๆจ้าถือปลาเครื่องใหญ่ทำไม
ได้พี่น้อง
เฮ้ยเอียงดิ้นเอียงดิ้น
ถึงแล้ว
เอียงดิ้นเหรอ ปลาอย่างคือหางเหลืองแดง กระหางแดงในปลาเครื่องแน่นอนพี่น้อง ว้ายเผือกปลาเครื่องมาบ้างพี่น้อง
สองโต
เป็นปลาเครื่องอีกแล้วพี่น้องโอ้ยปลาเครื่องกับปลาอย่างเหรอ
ปลาดุกมูล
ปลาดุกมูลเป็นอะไรปลาดุกมูลพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันปลาเจ้าเอิญปลาอย่าง นี่ ปลาเจ้าเอิญปลาอย่างปลาดุกมูลบ่ตะปิ้งแซ่บแท้ พี่น้องได้ปลาเครื่องมันๆจ้าปลาคังใครอยากกินมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ปลาคังไปขายอีกแล้วจ้า เลาะยามเบ็ดพี่น้องรอบฮอกกะสิยาย รอบรอบสิยายบอนไซ ยามเบ็ดแต่หลังที่แปดหลังที่เก้าแล้วยังบ่ถือจักโตอยู่พี่น้องบ่ถ้าเป็นน้ำเฮามาสวยบ่บางเช้านี่ไปหาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายพอสมควรได้หลายโลอยู่ น้องสะพายก็สไปขายโลละสองร้อยพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกอยู่ลาวแจ้นว่าถือโลละสองร้อย ยังได้ไปขายอยู่ไทยเด้ โลละหกเจ็ดร้อย น้องนี่ครับก็เลาะของต่อจ้ามาหายาม เบ็ดละกายามเบ็ดแล้วก็ยามล้อมพี่น้องหาก็ได้ปลาสองตัว ได้ปลาเครื่องตัวหนึ่งกับปลาดุกมูลพี่น้อง ปลาดุกมูลบ้านเจ้าเอิ้นปลาอีหยังบ้านเขาเอิ้นปลาดุกมูล เลาะของพี่น้องเอ้ยยามสายๆเห็ดกะมาแล้วปลาสิบ่มาน้ำบ่ได้ตัวเดียวโคโลบ่สองตัวโคโลบ่ เลาะยาเป็ดยามมองเจ้าบินออนลาหรือไหลหงฟ้า จึงมาเรียกพี่น้อง ปลาเมื่อวานนี่ที่ได้ไปกับปลาเอิญเขาก็ไปเห็ดแตกตากแดดพวกปลานะ ขายได้ก็สิขายได้แต่ปลาเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยคนอื่นเขาปลาอย่างอื่นเขาบ่ค่อยซื้อ ปลาเครื่องน่ะขายง่ายพี่น้องแต่ราคาก็บ่แพงดอกจ้า ถ้าตัวละโลได้ก็โลละร้อยแปดสิบพี่น้องคันตัวใหญ่ตัวสามสี่ห้าโลขึ้นก็ได้โลละสองร้อยสาม เมื่อวานนี่ก็ขายแต่จ้าได้โลเดียวพี่ดอกเอ้ยเพื่อจะได้เงินร้อยสองร้อยแต่เมื่อนี้ยังไม่มีปลาถือเบ็ดอยู่นี่ได้แต่ปลาถือรอบหลังเดียว
ลา
ฮะ
เป็นจุลา
เฮามาสวยโพด
นะ
ถ้าเป็นน้ำเฮามาสวยบ่จักพี่น้องเพราะว่าเบ็ดหลังใดก็หมุนอุ้ยปุ้ยอุ้ยปุ้ยมันหลุดเบิดแล้วมันสวยแล้วว่ามื้อเช้าไปหาเห็ดจุกไอ้นี่ไปหาเห็ดกับน้องสะใภ้
เอาไหม มีก็ขันโลสองโลเบจุลา
บ่าวปีกลับมาบ่ได้อยู่นำลูกเพราะว่านางนางจันยังไปโรงเรียนอยู่คันนางจันอยู่คันให้นางจันอยู่กับหลานมีคนเบิ่งเด็กน้อยพี่น้องนาเฮามันใกล้สระจังเด็กน้อยเขามักเล่นน้ำแล้วเขามักลอยลงไปเล่นน้ำน้องจันก็ยังไปโรงเรียนอยู่จ้ามื้อนี้มื้อสุดท้ายพี่น้องสอบมื้อสุดท้าย
คือบ่อยู่วะ
แล้วก็สิบ่ได้ไปแล้วโรงเรียนก็ปิดแต่แต่โดนแล้วมาเปิดแค่อาทิตย์เดียวให้นักเรียนไปสอบซื่อๆเปิดอาทิตย์เดียว
ตัวใหญ่ตัวนี้เบ็ดจุลา
เบ็ดหมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยเบ็ดแต่หมุนหลายหลังเลยเพราะว่าเฮามาสวยนั่นแหละมันหลุดเบิดเป็นมาสวยข้าไปหาเห็ดปวกพี่น้องกำลังรุ่นอยู่ปลาถึกเบ็ดพี่น้องว้ายปลาเคิงปลาเคิงว้ายมันสิหลุดละอย่างญาติมันหลุดอยู่นี่พี่น้องตัวงามงามนะพี่น้องเบิ่งสวยงามตามท้องเรื่อง
ถึงรังที่สามจึงได้
ปา
สองรังรุดเบิด
จนว่าเบ็ดสิเบิดละหักกระถือพี่น้องเอ้ยที่เหลือนะมันหลุดเบิดทำมาสวยโพดพี่น้องมันหลุดแต่ว่าเบ็ดแต่ละหลังมันหมุนอยู่ปุบติ้วคันเกาะบนแน่นมันก็หลุดนี่เกาะอยู่ในพุ่นติ
ไปอยู่ใส่
เออมันเกาะอยู่เลิกมันเลยอยู่เลยบ่หลุดหลังนี่นะ
ก็อยู่ใส่เพิ่น
ลงน้ำอีกแล้วพี่น้องมีความรู้สึกกับปลาที่ถือเบ็ดว่ามันยุ่ยๆนะฮะดึงขึ้นเอายันมันหลุดเลยสิลงไปเบิ่งจ้าบอกแล้วจะดึงนะมันหลุดแล้วบ่
อ๋อว่ามันบ่ได้ตีงว่ะมันจะมันดึงไปขอมันหลุดตะรุนละ
อืมหมุดต่อไปจ้าหมุดเอาเบ็ดจ้าปลาบ่ตัวเม็ดปลากระเม็ดเอาเบ็ดจ้าหลังที่สามมีอยู่บ่มีปลาน้อยปลาใหญ่บ่ก็หลังใหญ่แฮงมันหลังใหญ่หลังนี้อ่ะบ่มีบ่บ่ถือสับพี่น้องเอ้ยหลังที่ไหนวะหลังที่สี่
สี่ช่องคือ
โอ้ บ่ถือกหยังปลาน้อยก็บ่ถือก มื้อนี้บ่หมานจ้ะพี่น้องเฮาก็ย้ายรอบจ้ะย้ายบ่อนใส่ย้ายรอบใส่บ่อน บ่หมานก็ต้องย้าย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  น้ำมันลดพี่น้องปลามันขึ้นตามน้ำเวลาน้ำปลาเคิงนี่เวลาน้ำขึ้นมันจังเข้าฝั่ง บรรยากาศเลาะคลองพี่น้องเอ้ย เช้าแล้วกินข้าวกับแกงเห็ด มื้อแลงสไต้ต้มยำปลาเคิงอยู่ ต้มยำปลาคังแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ผัดฉ่าก็แซ่บเด้ปลาคังนี่พี่น้อง
เออผัดฉ่า
เนื้อมันแซ่บ อยู่เดียวเปลี่ยวโสดมานานหลายปี มารุ่นหลังนี้หลังที่ห้าพี่น้อง แต่ว่าสิถือปลาเคิงใหญ่บ่จ๊ะคือหนักแท้เนาะปลาเคิงใหญ่ อ๋อ หนักปลาบ่พี่น้อง จะว่าหนักปลาเคิงบ่จ๊ะ เดียวเปลี่ยวโสดมานานหลายปี
โอ้ยปะนาง
ปลายังล่ะ
ปะนาง
ได้ปลานางพี่น้อง ได้ปลานางน้อยจ้าพอได้แกงพี่น้องเอ๋ย เดียวเปลี่ยวโสดมานานหลายปีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ปลาสี่โตได้ปลาเคิงสองโต ปลาคังนั่นเองพี่น้องนี่พอดีต้มยำแซ่บ แล้วก็ได้ปลานางปลานางในบ้านเจ้าเขาสิแม่นปลาเนื้ออ่อน อันนี้ภาษาลาวคือปลานางแดงปลานางจ้า อันนี้ก็คือปลาดุกมูลพี่น้อง ปลาดุกมูลจ้าตัวแดงๆเป็นตะปิงแซ่บเลยนะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้ปลาสี่โตแต่ก็ยังบ่เบิดดอกพี่น้องเหลือรอบหลังหนึ่งแล้วรุ่นหลังสุดท้ายไปตัด แต่ว่าจะได้ปลาเคิงใหญ่ไปจากหลังสุดท้ายเพราะจะได้ขายพี่น้อง ปลาอย่างอื่นมันขายยาก หากบ่กล้าใส่ท้ายและท้ายสุดพี่น้องเสได็เมื่อแหละค่ะหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องมันหมานปลาเคิงตัวใหญ่เด้อจ้า มันรุ่นนำกันพี่น้องหลังสุดท้ายจะบ่ได้ปลาตัวใหญ่บ่จัก เฮงๆรวยๆจ้า ตัวใหญ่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  โอ้คือมุนปุยเถอะ
โอ้มีจ้ะ สุดท้ายอีหลี
บ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> มีแต่ มีแต่ของแถมพี่น้องมีแต่ขยะ มีแต่มีแต่งาไม้มีแต่เหยื่อไม้โอ้ บ่มีหยังเลยจ้า เสร็จแล้วก็จะได้กลับบ้านเราแล้วพี่น้อง ต้มยำอกหักผัดผักแอบรัก กำลังเดินทางกลับสู่บ้านจ้าเดี๋ยวๆพี่น้อง ยามเพียกยามมองก็เสร็จแล้วจ้ายามเป็ดยามใบก็เสร็จแล้วจ้า บรรยากาศแคมท่าแคมของพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเถียงนาเขาเจ้าละ แคมท่า ยามปลาเนี่ยก็ได้ปลาสี่โตจ้าพี่น้องเบ็ดเศร้าหลังเมื่อวานใส่สิบห้าหลังมื้อนี้ใส่เศร้าหลังถือปลาตัวเดียว เพราะว่าเฮามาสวยพี่น้องมันเจอแสงมันก็ดิ้นละปลานะพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งให้ในเด้อจ้าพี่น้องเด้อ จะได้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่สนับสนุนครอบครัวพอลล่าเด้อจ้า ทุกคนที่เขาเบิ่งคลิปเขาก็คือผู้สนับสนุนทั้งนั้นแหละพี่น้องขอขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขูสู่คนเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปเด้อขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า พี่น้อง บรรยากาศแคมถ่าแคมของ พี่น้องกัดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า จะบรรยากาศ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสบายดีสบายดี